หลักฐานทั้งหมดได้ครบแล้วใช่ไหมครับ
ครบแล้วครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ทำไงดีอะพี่ มันได้หลักฐานของเราไปหมดแล้ว
แบบเนี้ยปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
ฮัลโหลครับพี่เป่า ผมเจอความผิดปกติของบริษัทแล้วนะครับ ผมได้หลักฐานมาครบแล้วนะครับ แล้วผมรู้ด้วยว่าใครเป็นคนทำ ครับครับ
มึงลนหาที่ยังไงหลง ต่อไปเนี้ย ก็ไม่มีใครรู้เรื่องแล้ว ลาก่อนนะ ไอ้หลง
สมหน้า พี่ทาม แล้วเราจะยังไงกับมันดี
เดี๋ยวพี่เอามันไปปล่อยไว้ในป่า ยังไงมันก็ไม่รอดหรอก
ดีมากค่ะ แค่เนี้ย ก็ไม่มีใครรู้เรื่องของเราแล้ว
เฮ้ย ใช่ต้นนี้ เดี๋ยวนะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ใครอะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย
ฉันถามว่าใครอะ รีบออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ หรือว่า จะเป็นผี
ช่วยผมด้วย
เฮ้ย นี่มันเป็นคนนี่หว่า คุณ คุณ คุณฟื้นสิคุณ คุณ คุณ คุณตื่นสิ ทำไงดีอะคุณตื่นสิตื่น ตื่น คุณ
ครับ โอเคครับ เจอกันนะครับ ในที่สุดพี่ก็ลงมาทำงานในเมืองสักที
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย
อีแม่บ้าน มึงปั่นจักรยานไงของมึงเนี่ย ปั่นช้าเป็นเต่าเลย คนยิ่งรีบๆอยู่
นี่พวกคุณฉันก็ปั่นจักรยานมาปกตินะพวกคุณนั่นแหละที่ขับรถมาเร็วอ่ะ
นี่แกว่าพวกเราผิดเหรอ แกรู้ไหมว่าพวกเราเป็นใคร
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะก็ฉันมาทำงานที่นี่เป็นวันแรก
งั้นฉันจะบอกอะไรไว้ให้ แล้วก็จำใส่สมองแกไว้ซะ ฉัน เป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคล คนที่รับคนโง่ๆอย่างแกเข้ามาทำงานไง ส่วนเนี่ยแฟนฉัน เป็นพนักงานฝ่ายบัญชี คนที่จ่ายเงินเดือนให้แกไง แต่ดูจากสภาพแล้วเนี่ย คงไม่ต้องจ่ายหรอกมั้ง เพราะว่าฉันน่ะ จะไล่แกออกวันนี้เลย
คือฉันขอโทษจริงๆนะคะฉันไม่รู้จริงๆอ่ะ ฉันผิดเองค่ะที่ปั่นจักรยานมาช้าเดี๋ยวฉันขยับให้นะคะ
งั้นแกก็รีบเอาจักรยานเก่าๆของแกเนี่ยไปจอดที่อื่นเลยไป พื้นที่บริเวณเนี้ย เป็นพื้นที่จอดรถของคนระดับสูง คนต่ำเตี้ยเลี่ยดินอย่างมึงเนี่ย ไม่มีสิทธิ์หรอก
ค่ะ
รีบไปสิ ยืนบื้ออยู่ทำไม
ค่ะ
อ๋อ แล้วก็ ไปทำงานให้ทันภายใน10 นาทีนะ เพราะว่าวันนี้ท่านประธานมีแขกพิเศษ รีบไปทำความสะอาดห้องด้วยล่ะ
ค่ะ เอ้ยนี่ทำอะไรของคุณเนี่ย
อยู่เฉยๆตรงนี้แหละ แล้วไม่ต้องเดินไปไหนอีก
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ก็ผมบอกแล้วไงว่าให้อยู่เฉยๆ โอ้ แดงเลยนะ เดี๋ยวผมทายาให้
ไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวพี่ทาเอง
ไม่ต้อง เดี๋ยวผมทาให้ พี่นี่ดื้อจริงๆเลยนะ
น้องชาย นี่ น้องหน้าคุ้นๆนะเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า
ไม่หรอก พี่จำผิดคนแล้วแหละ
เฮ้ย นาฬิกาเปียกน้ำได้ยังไงอ่ะ
นาฬิกาฉัน อีแม่บ้าน แกกล้าได้ยังไงมาทำน้ำหกใส่นาฬิกาแฟนฉัน แถมไม่พอ เอาผ้าสกปรกมาเช็ดด้วยอ่ะ
ฉันขอโทษนะคะแต่ว่าฉันไม่ได้เป็นคนทำนะ
อย่ามาแก้ตัวเลย ก็เห็นเห็นอยู่ว่าแกเป็นคนทำอ่ะ แกรู้ไหม ว่านาฬิกาเรือนเนี้ย มันเรือนละกี่ล้าน แกทำงานทั้งปีทั้งชาติเนี่ย ยังไม่มีปัญญาชดใช้เลยมั้ง
ไม่รู้แหละ ยังไงก็ต้องชดใช้ เรือนเนี้ย ก็แค่เรือนละล้านเอง แต่ก่อนจะชดใช้เนี่ย แกต้องก้มกราบแบบนี้ก่อน
อะไรของพวกคุณอ่ะ
เอา บอกให้กราบไงกราบดิ
โอ๊ย โอ๊ย
บอกให้กราบก็กราบดิวะ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
กราบ กราบ
โอ๊ย
แกเป็นใคร มาเสนอทำไม แล้วทำไมต้องปิดหน้าปิดตาด้วย
อ๋อ คือหน้าผมเป็นสิวครับ แล้วมันอักเสบด้วย แผลเต็มหน้าเลย ผมก็เลยต้องใช้ผ้าปิดไงครับ
สกปรก แล้วแกเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วย หรือว่าแกเนี่ย อยากจะชดใช้แทนมันเหรอฮะ
ทำไมต้องชดใช้ด้วยครับ ก็พี่เขาก็บอกแล้วนี่ครับ ว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ
ถ้าแกมีหลักฐานเหรอ ถึงได้บอกว่ามันไม่ได้ทำอ่ะ
พี่ถาม เดือนเนี้ยเงินหมุนไม่พอแล้วนะ นี่ก็สิ้นเดือนแล้วด้วย เรายังต้องใช้เงินอีกเยอะเลยนะ
ก็นั่นน่ะดิ แล้วช่วงเนี้ย พนักงานระวังตัวกันมากเลยอ่ะ จะหักเงินมาใช้แบบเดิมก็ไม่ได้ หรือว่า เราจะกลับไปใช้แผนเดิมเดีย
เอาโทรศัพท์มาอย่างนี้เลยนะ ฉันบอกให้เอามาไง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยฮะ
คุณเปาครับ ก็อีแม่บ้านเนี่ยสิครับ มันทำน้ำหกใส่นาฬิกาของผมอะแล้วไม่ยอมรับผิดชอบด้วยอะ
ไม่จริงนะครับ ผมมีหลักฐาน นี่ครับ
ลบคลิปซะ
อะไรนะคะ
ผมบอกให้ลบเดี๋ยวนี้
แต่ว่าพวกเขาสองคนเป็นคนทำผิดนะคะ คุณพูดแบบนี้เนี่ย แสดงว่าพวกเขามีสิทธิ์ไปทำร้ายใครก็ได้เหรอคะ
ถ้าไม่พอใจเนี่ย ก็ไปลาออกได้นะ
เอา ไปสิ ไป
ไปสิ ชิวชิว
ก็ได้ค่ะ
ยอมลบคลิปแล้วใช่ไหมฮะ
เปล่า ฉันยอมไปลาออก น้องชาย พี่ว่าเรารีบไปจากที่นี่เถอะ ที่นี่เนี่ย มันคงไม่เหมาะกับเรา
เดี๋ยว ที่ผมบอกให้คุณไปลาออกเนี่ย ผมหมายถึงให้คุณไปลาออกจากการเป็นแม่บ้าน แล้วมาเป็นเลขาของน้องชายผม เพราะผม จะให้น้องชายของผมมารับตำแหน่งแทนผม
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณเป่า มันหมายความว่ายังไงอะครับ ก็ น้องชายของคุณเป่าหายตัวไปเมื่อหลายปีก่อนแล้วไม่ใช่เหรอครับ
หลง
ใครบอกว่าผมหายตัวไป ผมรอเอาคืนคุณต่างหาก
เอ๊ะ นี่มันน้องชายที่ฉันเคยช่วยเอาไว้นี่
ใช่ครับพี่สาว ขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่ช่วยผมไว้ ถ้าไม่ได้พี่ช่วยผมเนี่ย ผมก็คงไม่ได้มายืนตรงนี้หรอกครับ
คุณเป่าครับ คือเรื่องทั้งหมดที่ผมอธิบายได้นะครับ คือผมไม่ได้เป็นคนทำเลยนะครับ คือเรื่องทั้งหมดเนี้ยหมวยครับหมวยเป็นคนสั่งให้ผมคิดเรื่องชั่วๆเนี่ยครับ แล้วพอคุณหลงเขาจับได้อะหมวยเขาก็สั่งให้ผมจัดการกับคุณหลง คือตลอดเวลาที่ผ่านมาผมไม่เคยโกงเงินพนักงานเลยนะครับ
ช่วยเร็วนี่แกทำ
โอ๊ยหยุด ที่ผ่านมาพวกคุณสองคนทำเรื่องชั่วๆมากพอแล้ว ผมต้องให้น้องชายของผมไปอยู่ที่ต่างประเทศอดทนรอ เพื่อหาหลักฐานเนี่ย มามัดตัวพวกคุณสองคน คุณตำรวจครับ เข้ามาได้เลยครับ
เชิญไปโรงพักครับ เชิญครับ
เรื่องนี้จบสักทีนะครับพี่เป่า ขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่ช่วย
แต่ขอบคุณอะไรกัน เราเป็นพี่น้องกันนะ
พี่เป่าครับแล้ว พี่สาวคนนี้นะครับ
ก็ตามนั้นแหละ ให้เขาเนี่ย มาเป็นเลขาของแกไง
คือว่า
มีอะไรเหรอครับพี่สาว พี่ชื่ออะไรเหรอครับ ผมลืมแล้ว
พี่ชื่อแก้มจ้ะ แล้วเรื่องตำแหน่งเลขาที่จะให้พี่ไปเป็นเลขาของน้อง คือว่า พี่เรียนมาน้อยการศึกษาอะไรก็ไม่มีสักอย่าง แล้วพี่ก็เพิ่งเข้ามาในเมืองด้วยอะพี่ว่าพี่
ไม่เป็นไรครับ งานที่ดีเนี่ย
ขอเป็นคนดีก็พอใช่ไหมล่ะ พูดอย่างกับในละครช่องเสี่ยวเอ้อเลยอะ <laughs> แต่ พี่ชอบงานแม่บ้านที่สุดแล้วล่ะ ส่วนตำแหน่งเลขาเนี่ย เก็บไว้ให้กับคนที่เขาเรียนด้านนี้มาโดยเฉพาะดีกว่า คนดีๆเนี่ยคงทำงานนี้อยู่เยอะเลยค่ะ
เธอนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะ
ใช่ไหมครับพี่เป่า